สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานประตูกระจกอลูมิเนียมรางแขวนเดี่ยวค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นห้องครัว เดิมทีลูกค้าทำครัวแล้วประตูตรงนี้เขารื้อออก เขาอยากได้อารมณ์แบบประตูบานเลื่อนรางแขวนเดี่ยว โปร่งๆกรองแสงได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอลูมิเนียมสีอกดำนะคะ กระจกจะเป็นสีเขียว ห้า มิล การใช้งานแบบนี้ค่ะ จะเลื่อนไปด้านข้างแบบนี้เลยตามรูปกระจกนี้เลยนะคะ จะเป็นรางแขวนเดี่ยวอยู่ข้างบน ข้างบนจะเป็นล้อรางแขวนเลื่อนนะคะ มือจับเป็นมือจับสแตนเลสแบบโค้ง มีอุปกรณ์ล็อกด้านในเป็นตัวบิดล็อกด้านในนะคะ เหมือนในรูปเลย ด้านนอกมีกุญแจทั้งหมด สาม ดอกนะคะ การใช้งานจะบิดล็อกไปแบบนี้ค่ะ บิดล็อกไปแน่นๆอย่างนี้ นี่คือล็อกแล้วนะคะ เลื่อนไปแบบนี้เลยนะคะ บ้านลูกค้าท่านใดอยากเปลี่ยนประตูมองหางานประตูกระจกอลูมิเนียมรางแขวนเดี่ยว ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานประตูอลูมิเนียมรางแขวนเดี่ยวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ